โรงเรียนสมานคุณวิทยาทานเสนอ แหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษา โรงเรียนสมานคุณวิทยาทาน
สวัสดีครับ ผมชื่อนายสมานติสรณกุล เป็นครูโรงเรียนสมานคุณวิทยาทานนะครับ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าฝ่ายประกันคุณภาพการศึกษา โรงเรียนสมานคุณวิทยาทาน เป็นโรงเรียนการกุศลของวัดในพระพุทธศาสนา มีผู้รับใบอนุญาต คือพระเดชพระคุณพระราชวรเวที มีท่านผู้อำนวยการที่ชื่อว่าผู้อำนวยการพิพัฒน์เสนาพิทักษ์กุล วันนี้เราจะนำท่านผู้ชมมาพบกับแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน แหล่งเรียนรู้ที่โรงเรียนสมานคุณวิทยาทานจะนำเสนอนะครับ เป็นแหล่งเรียนรู้ของระดับปฐมวัย ซึ่งบรรยากาศเหมาะสมและเป็นที่น่าเรียนรู้เป็นอย่างยิ่ง สถานที่จะเป็นอย่างไรนะครับ ขอเชิญท่านผู้ชมไปติดตามพร้อมกับผมเลยครับ ขณะนี้นะครับเราก็ได้เข้ามาสู่แหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษา ก็คือห้องเรียนนักเรียนระดับชั้นปฐมวัย เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ชัดเจนนะครับ เราก็จะมาพบกับผู้รับผิดชอบกิจกรรมโดยตรงครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวยาดามณีณัฐพลนิจกุลนะคะ เป็นคุณครูระดับปฐมวัยในโรงเรียนสมานคุณวิทยาทานค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับ HighScope ค่ะ ค่ะ การเรียนรู้ HighScope นะคะ เป็นการสอนที่เรียนรู้แบบลงมือทำโดยผ่านการเล่นที่หลากหลายค่ะ โดยมีสื่อและกิจกรรมที่หลากหลายสำหรับเด็ก โดยมีระดับพัฒนาการของเด็กที่แตกต่างกันนะคะ และการเรียนรู้ HighScope นะคะ เป็นการสอนที่เน้นแบบลงมือทำโดยผ่านกิจกรรมที่หลากหลายนะคะ ซึ่งกิจกรรมต่างๆนะคะ จะเหมาะสมกับพัฒนาการของเด็กแต่ละวัยค่ะ ค่ะ เป็นการให้โอกาสเด็กนะคะ ได้เป็นผู้ริเริ่มในการเล่น และทำกิจกรรมต่างๆ อย่างอิสระ โดยการเรียนรู้แบบ Active Learning ค่ะ นั่นก็คือการที่เด็กได้ลงมือปฏิบัตินั่นเองค่ะ ค่ะ หลักปฏิบัติของ HighScope นะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมด สาม ประการนะคะ ก็คือประการที่ หนึ่ง เลยค่ะ คือการ plan นั่นก็คือการที่จะให้เด็กๆวางแผนในกิจกรรมที่เด็กๆจะทำในวันนั้นค่ะ ว่าเด็กๆจะทำอะไรวันนี้จะเข้ามุมไหนนะคะสองนะคะก็คือดูก็คือการให้เด็กได้ลงมือทำก็คือให้เด็กได้เข้าไปทำในกิจกรรมในมุมต่างๆ ที่ตัวเองวางแผนไว้สามก็คือรีวิวก็คือการทบทวน ให้เด็กๆมาทบทวนกิจกรรมที่ตัวเองวาง และกิจกรรมที่ตนเองได้ไปทำให้เพื่อนๆในห้องและคุณครูฟังค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะของ HighScope ก็คือการจัดเก็บค่ะ เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ที่จะให้เด็กๆเนี่ยค่ะรู้จักการค้นหา การใช้และการเก็บคืนนะคะ ซึ่งเป็นการให้เด็กๆนำสิ่งของมาใช้ ใช้เสร็จแล้วนำไปวางเก็บที่ให้เรียบร้อยค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ คุณครูได้แนะนำเกี่ยวกับหลักสูตร HighScope ไปแล้ว เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมนะคะ ไปพบกับการเรียนรู้ที่ใช้จริงในห้องเรียนกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวจันฉาย ผลรัตเวช เป็นครูระดับปฐมวัยในโรงเรียนสมานคุณวิทยาทานค่ะ เริ่มแรกนะคะ เด็กนักเรียนจะมาถึงโรงเรียนก็จะมา หยิบรูปของตัวเองนะคะ แล้วก็มาติดเช็คอินตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยไหนมาโรงเรียนแล้วหรือคนไหนไม่ได้มาโรงเรียนค่ะ ค่ะ เมื่อเด็กมาถึงโรงเรียนนะคะ เด็กก็จะหยิบรูปของตัวเองค่ะ เช็คอิน ติดให้ตรงรูปของตัวเองนะคะ คุณครูและเพื่อนๆก็จะได้รู้ว่าเด็กคนนี้ค่ะมาโรงเรียนแล้ว นี่นะคะ มุมนี้คือมุมหนังสือนะคะ เด็กๆจะมาหยิบเลือกหนังสืออ่านตามความชอบของตัวเองเลยนะคะ เมื่อเด็กๆอ่านเสร็จแล้วค่ะ เราจะมีรูปของตรงนี้ค่ะ เป็นรูปเหมือนหน้าปกของหนังสือค่ะ เมื่อเด็กๆอ่านเสร็จแล้ว เด็กๆก็สามารถเก็บได้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีสื่อต่างๆตามมุมนี้ค่ะ เด็กๆสามารถได้ตามจินตนาการเลยค่ะ ค่ะ มุมนี้นะคะจะเป็นมุมศิลปะนะคะ เด็กๆก็สามารถที่จะ หยิบดินน้ำมันมาเล่นแล้วก็มาปั้นได้ตามจินตนาการของตัวเองเลยค่ะ แล้วก็ดินน้ำมันเนี่ยค่ะ แต่ละหนึ่งคนมีหนึ่งกระปุก แล้วก็มีรูปถ่ายของตัวเองติดที่กระปุกนะคะ เด็กๆก็สามารถรู้ได้เลยค่ะว่าอันไหนเป็นของตัวเอง เมื่อเด็กๆปั้นแล้วนะคะ บางคนคิดไม่ออกว่าจะปั้นรูปแบบไหน เรามีรูปแบบให้ด้วยนะคะ เด็กๆก็สามารถปั้นตามแบบก็ได้ค่ะในช่วงแรกแล้วเด็กๆก็สามารถคิดต่อยอดไปได้เองนะคะ มุมนี้นะคะจะเป็นมุมวิทยาศาสตร์ค่ะ เด็กเขาก็จะได้ทดลองด้วยตัวของเขาเองอย่างเช่นเขาก็หยิบขวดเปล่านี้มานะคะ แล้วก็มันจะมีเส้นติดอยู่ตรงนี้ค่ะรอบขวดเขาอยากจะรู้ว่า ถั่วในในกระปุกนี้ค่ะ จะถึงขอบเส้นนี้ต้องใช้ประมาณกี่ช้อน เด็กก็ต้องทดลองด้วยตัวเองนะคะ มุมนี้นะคะจะเน้นธรรมชาติเหมือนของจริงเลยนะคะ เหมือนจะมีสวนสัตว์เด็กก็สามารถมาเล่นสัตว์มาเลี้ยงสัตว์ได้ให้อาหารสัตว์แล้วก็มีน้ำตกนะคะมีมีหลายอย่างในการให้เด็กเล่นทดลองไม่ว่าจะเป็นบ่อปลาเด็กก็สามารถที่จะตกปลาได้นะคะอ่ามันจะมีแม่เด็กตกปลาตกปลาหมึกตกอะไรก็ได้ตามจินตนาการของเด็กเลย ที่อยู่ในนี้ค่ะ เดี๋ยวนะคะเราจะไปเลี้ยงน้องกันดีกว่าค่ะเลี้ยงน้องกันเนี่ยเราต้องเจอกับมุมบ้านเลยค่ะมาทางนี้เลยค่ะ มุมนี้นะคะจะเป็นมุมบ้านนะคะจะทดลองอาจจะเน้นของจริงสังเกตดูนะคะกระทะก็จะเป็นของจริงเตาก็จะเป็นของจริงเห็นไหมคะของใช้เราเอามาจากของจริงเพราะเพื่ออะไรเพื่อว่าเวลาเด็กไปอยู่ที่บ้านเด็กเห็นหม้อหุงข้าวเด็กก็จะได้รู้ว่าอ๋ออันนี้ใช้สำหรับหุงข้าวกระติกน้ำร้อนก็ใช้สำหรับ อ่าต้มน้ำร้อนนะคะแล้วก็มุมนี้นะคะเด็กเด็กเป็นเป็นอะไรที่เด็กชอบมากเลยค่ะเพราะว่าเด็กจะได้คิดจินตนาการในการทำกับข้าวหรือว่าเนี่ยค่ะพวกผักผักผลไม้เนี่ยค่ะเด็กก็จะคิดเมนูเองว่าจะเอามาทำอะไรแล้วเขาก็ได้เล่นสนุกมากเลยค่ะเพราะว่าเด็กเขาจะได้เล่นกับเพื่อนๆด้วยค่ะ มุมนี้นะคะจะเป็นมุมบล็อกนะคะจะมีบล็อกไม้แล้วก็บล็อกพลาสติกค่ะแล้วก็เด็กเนี่ยค่ะสามารถที่จะต่อได้ตามจินตนาการของตัวเองเลยนะคะเด็กบางคนคิดไม่ออกเราก็จะมีรูปให้ดูเลยนะคะแล้วก็มุมนี้นะคะเป็นมุมที่เด็กให้ความสนใจมากเลยค่ะเพราะว่าเขาสามารถที่จะบอกขั้นตอนการเล่นให้ได้นะคะอนุบาลหนึ่งเนี่ยค่ะเด็กๆจะบอกขั้นตอนการเล่นนะคะได้สามขั้นตอนค่ะส่วนอนุบาลสองเด็กๆจะบอกขั้นตอนการเล่นได้ สี่ขั้นตอนค่ะส่วนอนุบาลสามเด็กๆจะบอกขั้นตอนการเล่นได้ห้าขั้นตอนทีเดียวเลยค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างครับ หลังจากที่เราได้เยี่ยมชมแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษา โรงเรียนสมานคุณวิทยาทานนะครับ หากท่านผู้ปกครองท่านใดสนใจ ที่จะเข้ามาเยี่ยมชมก็สามารถติดต่อมาได้ที่โรงเรียนสมานคุณวิทยาทาน เรายินดีต้อนรับท่าน และก็ยินดีต้อนรับทุกๆคนที่ให้ความสนใจ และต้องการที่จะเยี่ยมชมแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน สวัสดีครับ บ๊ายบาย